สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมามือเดียวนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมมาสวนนะคะ วันนี้เราจะไปเก็บผักที่พ่อปลูกไว้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าพ่อไม่สบายนะคะ ก็เลยต้องไปเก็บผักนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเก็บผักยอดถั่วลันเตานะคะ เพราะว่ายอดถั่วลันเตานั้นนะคะ เวลาเราปลูกนะคะ เวลามันออกยอดมานะคะ พอมันออกยอดนะคะ เราก็ต้องตอนยอดมันนะคะ ถ้าเราไม่ตอนเนาะยอดมันก็จะไม่โตนะคะ ก็เลยต้องไปตอนยอดถั่วลันเตานะคะ วันนี้นะคะ ก็เลยจะไปสวนแล้วก็จะไปดูสวนบ้างนะคะ ว่าแบบมีผักอะไรบ้างที่โตแล้วเติบโตแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าตั้งแต่หลายคลิปที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าน้องหอมเคยมาถ่ายตอนที่พ่อเริ่มปลูกนะคะ ก็ไม่ได้มาอีกเลยนะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าผักโตมากแค่ไหนแล้วนะคะ วันนี้มากัน3คนนะคะ น้องพลอยหอมเนี่ยก็พอน้องพลอยหอมแล้วก็น้องหอมนะคะ เรามากัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะ วันนี้มากัน3คนนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูสวนกันค่ะไปว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถนนไม่ดีนะคะ เราก็เลยต้องเดินมานะคะดู เพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ ถนนมันเสียมากเลยนะคะ ก็เลยต้องเดินเอานะคะดูนะคะ ถนนเสียมากเลย เดินไกลอยู่เหมือนกันนะคะ เหนื่อยแล้ว ไปหอมจังเฮ่อเนี่ยเฮ่ออ๋อโจวะสนุกไหม <laughs> น้องเฟยหอมบอกว่าสนุกมากนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าป่านะคะ นานๆทีจะได้เข้าป่านะคะ อันนี้มาสวนสวนก็อยู่ไกลนิดนึงนะคะ ถนนก็ไม่ดี ปกติเราจะขับมอเตอร์ไซค์มาถึงที่สวนเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้คือถนนมันรถมาไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเดินมา มาถึงแล้วค่ะนะคะ ตอนนี้เรามาถึงสวนแล้วนะคะอ๋อดูนะคะ อันนี้คือเป็นถั่วแมงจิ้มยาถั่วยาวะอันนี้เป็นถั่วนะคะดู เพราะว่าตอนที่มาถ่ายนะคะ คือผักไม่ได้โตขนาดนี้นะคะ ดู อันนี้คือต้นหอมนะคะ โตมากเลย ดูนะคะ ผักสวยงามมากนะคะ คืออันนี้คือเป็นต้นฟักทองนะคะ ฟักทองก็กอใหญ่แล้วนะคะดู อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเพราะว่ารอบที่แล้วตอนที่มาถ่ายนะคะ พ่อยังไม่ได้ปลูกเลยนะคะ แล้วก็มารอบนี้คือต้นใหญ่มากแล้วนะคะ ดู น่ากินมากเลย ผักออกเขียวเลยนะคะ ดู สวยมาก โอ้ อันนี้ก็คือพ่อเอามาปลูกไว้เยอะมากเลยนะคุณดู คือหลายกอติดกันมากเลย เยอะมาก ดูนะคะ ตรงฝั่งตรงนั้นก็เป็นถั่วเหมือนกันนะคะ ยังไม่ออกถั่วนะคะ ถั่วยังไม่ออกเลย ไปดูมีผักอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นต้นมะเขือ ต้นมะเขือเพิ่งเอามาปลูกนะคะ ยังไม่โตเนาะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นฟักทองอีกนะคะ เป็นฟักทองเนาะ เพราะว่าฟักทองปลูกไว้เลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ เพราะว่าจิ้งหรีดที่บ้านน้องหอมเลี้ยงที่จิ้งหรีดไว้นะคะ ก็เลยเอาไว้เลี้ยงจิ้งหรีดด้วยนะคะ ถ้าเยอะก็เอาขายด้วยนะคะ ก็เลยต้องปลูกไว้เยอะๆนะคะ ที่บ้านเลี้ยงจิ้งหรีดขายนะคะ แล้วก็มีผักอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ เป็นยอดถั่วลันเตา อันนี้เป็นกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ต้นแทบตายแล้ว <laughs> อันนี้คือทั้งหมดนี้นะคะ คือเป็นยอดถั่วลันเตาหมดเลยนะคะ ตอนนี้ที่เรามาเราจะมาตอนยอดถั่วลันเตานะคะ เพื่อให้ยอดมันออกมาจะได้สวย ต้นของมันจะได้โตๆนะคะ ดูนะคะ ออกมาสวยมากเลยนะคะ รอบที่แล้วตอนที่มาถ่ายคือพ่อยังไม่ได้ปลูกนะคะ ดู สวยมาก แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ต้นกระเทียมนะคะ ปลูกไว้นะคะ พ่อทำคนเดียวหมดเลยนะคะ ดู ออกมาเยอะมากนะคะ อีกหน่อยก็คือจะได้กินผลแล้วนะคะ จะได้ออกลูก จะได้กินแล้วนะคะ ข้าวหอม ร้อนไหม ร้อนไหมคะ ร้อน วันนี้เราจะมาเก็บผักกันนะ รู้ไหม รู้ไหม <laughs> เอาค่ะ ไปเก็บผักกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็เราเลิกเอากรรไกรตัดเอานะคะ เพราะว่าถ้าเอาเป็นยอดนะคะ มันช้านะคะ ก็เลยเอากรรไกรตัดเอานะคะ มันจะได้เร็วนะคะ แดดก็ร้อนด้วยนะ
เนี่ย
ดูนะคะ มีรูของจิกกุ่งด้วยนะคะ ดู มีรูของจิกกุ่งด้วยนะคะ ดู อันนี้น่าจะออกไปแล้วเนาะ ใช่ไหม อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นอีกนะคะ มีหลายหลุมมากเลยนะคะ <laughs> เป็นกันหนวดมันมาเต็มที่
แม่ เป็นอันหลวมมันน่ะ
เหมือนแบบ อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปเด็ดผักยอดถั่วลันเตากลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อากาศร้อนมากดูนะคะ ได้กระสอบนึงนะคะ ถุงที่เราเอามานะคะ แต่ยอดมันไม่สวยเลยนะคะพี่ๆทุกคนดู ดูนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งตอนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นยอดถั่วลันเตาแบบที่ชนิดที่มีหนวดนะคะ ดูหนวดเยอะมากนะคะ มีแต่หนวดเต็มไปหมดเลยนะคะ <laughs> ต้องกลับไปเด็ดอีกทีนึงนะคะ อาจจะเอาเฉพาะยอดตรงปลายมันนะคะ ดูนะคะได้เยอะมาก ร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดจากที่สวนนี้ไปดีกว่านะคะ เพราะว่าไปเด็ดที่บ้านเดี๋ยวก็จะเป็นขยะรกบ้านอีกนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำที่สวนนี่แหละนะคะ อากาศดีลมเย็นนะคะ ไปหอมจังห้อน มาเสือมา
แม่มันจะนั่งร้อนเฉย แม่นี่แน่
อ๋อสีผู้หลังมันไหนวะ เดี๋ยวมาเด็ดผักกันก่อนนะคะ เอาเฉพาะยอดมันนะคะ เอากลับบ้านนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปก็เดี๋ยวมันจะรกอีกนะคะ ก็เอาถุงยางนั่นมาลูก ถุงยางนั่นนะ ถุงยางใส่ผักไว้หนาวมาก เรามาเด็ดผักกันนะคะ เอาเฉพาะปลายยอดนิดนึงเองนะคะ ดู ได้แค่นี้ <laughs> เอาเฉพาะตรงปลายเองนะคะ ก็ได้กินครึ่งนึงนะคะ แล้วก็ทิ้งอีกครึ่งนึงนะคะ <laughs> อีกครึ่งนึงก็ทิ้งนะคะ เพราะมันแก่มากแล้วนะคะ เอาเฉพาะตรงที่มันยังอ่อนๆอยู่นะคะ ตรงที่มันยังหนุ่มๆเนาะ
เอานี่มาหรอวะ
ตอนนี้นะคะเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ เพราะว่าผักที่เราเด็ดมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำที่บ้านต่อนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ มันไม่เสร็จง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวหิวข้าวนะคะ กลับบ้านแล้วเนาะพ่อหอมเนาะ บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้น้องหอมด้วยนะคะ อะไร <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย